อยากได้โยรุ แต่ไม่มี Robux ใช่ไหม งั้นต้องนี่เลย Cougar Store ร้านกด gamepass Blox Fruits กดผลปีศาจ Blox Fruits กด gamepass King Legacy กดผลปีศาจ King Legacy กด gamepass Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจติดต่อได้ทางร้านเลย Cougar Store
ตอนนี้ OWL SHOP มีเว็บแล้วนะทุกคน แต่ก่อนอื่นก็ต้องเข้าสู่ระบบ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ให้สมัครสมาชิก แล้วก็รีบใส่ทันที ใส่รหัสผ่านของตัวเอง ใส่ไป แล้วก็ใส่รหัสผ่าน และถ้าคุณเคยใช้แล้ว เข้าสู่ระบบพอเข้าสู่ระบบสำเร็จ สามารถไปหาได้รหัสปกติ เติมเกม เติม Robux แบบ Robux gift card ก็มี แต่ว่าตอนนี้เขายังอยู่ในระหว่างการปรับปรุง และยังมีรับฟาร์ม แต่ก่อนอื่นก็ให้ดูสอนทำเมลแดง เพราะถ้าไม่ทำมันก็จะเกิดอะไรขึ้น ก็มีโอกาสที่เราจะโดนแบน ก็รีบใส่ซะอีเมล แถมยังมีอีกอื่นๆอีกมากมาย สามารถมาดูได้เลยนะทุกคน
คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์ม Blox Fruits และการกดสุ่มผลถาวรใช่ไหม งั้นต้องนี่เลย OWL SHOP ร้านรับฟาร์ม Blox Fruits รับฟาร์ม Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมาย และยังมีการกดสุ่มผลถาวรใน map อีกอื่นอีกมากมาย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปการผจญภัยยังต้องไปต่อ วันนี้มาเจอกับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่งใน 24 ชั่วโมงใน King Legacy คลิปวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นมันโคตรจะ lag เลย ไม่รู้จะ lag อะไรขนาดนี้ แล้วก็หาย lag ทันที ไม่รู้หาย lag ได้ไงอะนะ แล้วก็เลยจะกลับมาฟาร์มต่อกับไอ้ขาดำหรือว่า Dark Leg ง่ายๆก็คือซันจิหัวเขียว เพราะว่าไอ้นี่มันหัวเขียวมันไม่ได้หัวเหลืองซะงั้น แล้วเราก็เลยปล่อยอะไรทุกอย่าง ปล่อย skill ซี่ ปล่อย skill ทุกอย่างที่มีฆ่ามันไปเลย1 อาทิตย์ค่อยเล่นนะเนี่ยแป๊บนี้ไม่ได้เล่นนานเลยจำ skill ไม่ค่อยจะได้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะฆ่ามันไปได้อย่างฉิวเฉียด และอยู่ดีๆ คนนี้เขาก็พยายามที่จะหาเรื่องเรา ในเมื่อเขาหาเรื่องเราเราก็ต้องฆ่าเขา และทุกคนก็ไม่ต้องถามนะว่าน้องบอบบี้ฆ่าเขาทำไม เพราะว่าเขาฆ่าบอมบี้ก่อน เอาจริงๆเขาไม่ได้ฆ่าหรอก แต่เขาพยายามฆ่า เขาเป็นผู้ต้องหานะเนี่ย เขานิสัยไม่ค่อยจะดีเลย โอเค แล้วเราก็ได้ทำภารกิจกลับไปฟาร์มต่อ โดยที่ไม่ได้สนใจเขาว่าเขาจะมาฆ่าเราอยู่ไหม โอเค แล้วก็ลองฟาร์มดู แต่ว่ามันไม่โดน ก็ต้องเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ พอฟาร์มเสร็จไปปุ๊บ เขาก็พยายามที่จะฆ่าเราอีกแล้ว แล้วในครั้งนี้เขาสามารถจัดการเราได้ แต่ด้วยความที่น้องบอมบี้นั้นเป็นคนที่ไม่ยอมคนอยู่แล้ว ถ้าเขามาฆ่าเรา เราต้องฆ่าคืน จัดหนักจัดเต็มให้น้องเขาหน่อย หรือเขาเป็นพี่วะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันไปเถอะเรื่องนี้ ก็กะว่าเรานั้นจะไปปิด PVP ซะเลย แต่เอ๊ะ ไปเปิด PVP เฉยเลยบอมบี้ อย่าเพิ่งไปฆ่ามันเลย มันหนีไปแล้ว ซึ่งมันก็ได้หนีไปนั่นแหละนะทุกคน น้องบอมบี้นั้นก็ยังไม่หยุด ยังไปหาต่อ และในที่สุดเราก็เจอไอ้เบคอนนี่ มันใช้ผลแสงและพยายามที่จะฆ่าเรา แต่มันก็ไม่สามารถลบล้าง skill ของเราได้ และก็ตุ้ม และเป็นโกโก้ครันช์มันได้สมอลเล่ไปเลย และเราก็ได้ทำภารกิจกลับไปฟาร์มต่ออย่างสบายใจ แต่มันก็ไม่ยอมไปสักที มันได้เปิด PVP ต่อหน้าเลย ต้องเตรียมรับกับมือกับมันไว้แล้ว แต่ก่อนที่จะไปเตรียมรับมือกับมัน ขอฟาร์มก่อนละกัน ตอนแรกก็กะว่าจะปิด PVP ซะหน่อย แต่สุดท้ายไอ้นี่มันก็ยังจะมาฆ่าเรา แล้วก็ต้องสั่งสอนให้มันรู้หน่อย ว่าใครคือใคร และในที่สุดเราก็ฆ่ามันสำเร็จ อย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้อง แล้วพอซ่าเสร็จปุ๊บ แต่ความจริงทุกคนไม่ต้องมาว่านะทุกคน ถ้าจะถามและดูไม่จบแบบนี้นะ คือเขามาฆ่าน้องบอมบี้ก่อน เอาง่ายๆคือเขามาเปิดบอมบี้ก่อน และในที่สุดเขาก็ได้หยุดยุติการโจมตีหรือว่าการฆ่านั่นเอง เพราะเหมือนเขานั้นจะไม่ได้ฆ่าหัวแล้ว หรือเขาแค่อยากจะมาเล่นๆกับเรา แล้วเราก็ได้ปล่อย skill แก๊สพิษออกไปฆ่าซันจิต่อ แล้วก็ตัดมาอีกทีหนึ่งเราเลเวล 317 พร้อมกับเจอ FC เขาใส่ชุดเป็นรีวายนั่นเนี่ย เท่เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยชอบทรงผมซะหน่อย มันดูแบบเกาหลีเกินไป แล้วก็ได้ทำภารกิจฆ่าไอซันจิต่อไปเรื่อยๆ ซันจิหัวเขียว และเหมือนเขาจะมีผลไม้ปีศาจอะไรไม่รู้ เป็นการโยนหินออกมา ตัดมาอีกทีแล้วมาอยู่ในวงโคโน่สีขาวซะแล้ว ไม่รู้ว่าเราเข้าไปได้ไง มันคืออะไรกันเนี่ย ง่วงอยู่เลย แต่มันเหมือนเป็นน้ำแข็งหรือหิมะนั่นเนี่ย แต่ FC เป็นคนทำแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไร มันก็เป็นแค่หิมะ แล้วอยู่ดีๆ FC ของเรานั้นก็ดันไปติดเฉย และน้องว่ามี่นั้นก็จมน้ำออกมาไม่ได้ แต่ว่าเห็น FC นั้นกำลังเป็นแมมมอธแล้วก็ทำอะไรเนี่ย FC เขาแต่งตัวแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ตอนแรกก็งงๆนะ แล้วก็ช่วยเขาออกจากเรือ ช่วยไปเรื่อยๆ ช่วยไปเรื่อยๆ พยายามใช้ skill ทุกอย่างที่มีใส่เข้าไป แล้วก็ตุ้มเรือหัก แมมมอธหายไปเลยฮะมันมีแมมมอธด้วยเหรอ ชุดแมมมอธโคตรเท่เลย อยากจะใส่บ้าง แต่พอมารู้อีกทีเขาไม่ได้ใส่ชุดแมมมอธนี่วาแล้วอยู่ดีๆ เขาก็มีผลสั่นสะเทือนมาให้เราด้วย หรือผลของหนวดขาวนั่นเอง ตอนแรกเราก็คิดไว้ว่าจะกินซะหน่อย เพราะว่าเบื่อผลแก๊สแล้วมันไม่ได้ฟาร์มง่ายนะ คือมันก็ฟาร์มง่ายอยู่แหละ แค่เราอยู่ไกลๆแล้วก็สามารถใส่ damage ใส่มันได้ ตอนแรกก็คิดว่าจะกิน แต่สุดท้ายเราก็ไม่กินดีกว่า เพราะมันน่าจะฟาร์มยากกว่าผลแก๊สในที่อย่างน้อยเราก็มีผลแก๊สมาแล้ว ก็น่าจะดีกว่า เขาบอกว่า skill V มันดี มันแรง แต่ว่าเรานั้นก็ไม่ได้เลือกที่จะเอา แต่คิดไปคิดมาจะกินเลยละกัน กำลังจะกินแต่ FC เขาบอกว่าอยากได้ แต่ว่ามีผลโลเกียอยู่ ซึ่งเขาเหมือนจะมีผลน้ำแข็งนะเนี่ย เราเลยกดไม่กิน แล้วก็จะทิ้งให้ FC คนเดิมซะหน่อย และอยู่ดีๆ FC เขาก็ได้เดินมา แล้วก็พร้อมที่เขานั้นจะบอกว่า งั้นเก็บไว้ แล้วค่อยกินละกัน ตอนโหดๆนะ แล้วเขาก็บอกว่าผลแก๊สดีกว่า โอเค งั้นผลแก๊สดีกว่า เราก็ต้องกินผลแก๊ส เอาง่ายๆก็คือเรากินผลแก๊สไปแล้ว แล้วก็ เอาผลสั่นไปให้เขา แล้วให้เขาเก็บใส่คอลเลกชันเอาไป โอเค หมดจบกัน ใครที่งงก็ไม่ต้องถามนะทุกคน มันก็แค่เป็นการงงๆแค่นั้นแหละ แล้วก็ตัดมาอีกที เขากลายเป็นร่างแมมมอธอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย หรือว่ามันจะเป็นผลไม้ปีศาจใหม่ที่มาพร้อมกับอัปเดต 3 ครั้งนี้ 3.14 แล้วด้วยนะเนี่ย น่าจะเป็นอัปเดตใหม่เลย แต่บอกแล้วมันเหมือนช้างก้านกล้วยมากเลยในเรื่องอะไรนะ ตอนเด็กๆอ่ะ ช้างเนี่ย ตอนเด็กแบบเด็กมากๆเลยนะเนี่ย น้องมัมมี่ดูเป็นประจำเลย แล้วก็เจอ FC คนหนึ่ง และเขาก็ได้มาช่วยเราฟาร์มอย่างเต็มที่สบายๆ แล้วก็ตู้เหมือนดิสมอนเลยไปแล้ว ก็ตัดมาอีกทีเราเจอ FC คนหนึ่ง เขาเป็นหัวไข่นะเนี่ย ชุดก็เท่อยู่ ซึ่งน้องมัมมี่นั้นก็รู้สึกว่าชุดสีดำมันไม่ค่อยเท่เลยอ่ะ มันแบบมันคุมตัวมันดูมันมองไม่ออกเลย ตอนแรกก็กะว่าจะเปลี่ยนชุดแต่เห็น FC เขาไปถือดาบอะไรไม่รู้ มันเหมือนดาบของสโมเกอร์เลย มันเหมือนเป็นอาวุธของสโมเกอร์ เราก็เลยอยากได้ และในที่สุดแล้วก็เลเวล 349 เป็นที่เรียบร้อย ตั้งท่าเอาไว้รับรอเลย เผื่อมันจะมาฆ่าเรา ดูว่ามันจะออกมาเมื่อไหร่ และสุดท้ายมันก็ออกมา พร้อมกับการโจมตีด้วยขาไฟ แต่มันยังไม่ได้ใช้ขาไฟเลย มันก็แค่ใช้ขาธรรมดาเตะเตะเตะ แล้วก็ในที่สุดแล้วก็เลเวล 350 มันก็มีเชฟอีกคนหนึ่งมาบอกให้เรานั้นจัดการไอ้นี่ ไม่รู้ว่ามันคือใครและมาที่เกาะเรือได้ยังไง ที่รู้ๆคือมันชื่อว่าเวปปอนแมน และเราก็ต้องกำจัดมัน และเรากำจัดมันได้ เราก็ยังไม่ได้ลืมเลย เรื่องดาบของสโมเกอร์นั้นไม่ใช่นั่นนะเนี่ย ดาบสโมเกอร์ ด้วยความที่เรารู้เลยว่าดาบสโมเกอร์มันอยู่ตรงไหน มันอยู่เกาะแรกยังไงล่ะ ไอ้บอสตัวเดิม แต่น้องโอมีนั้นก็ไม่ได้อัดไว้ แล้วก็เลยจะเข้าไปหาบอสซะหน่อย ไอ้บอสเจอกันแน่วันนี้ เพราะว่าเรานั้นอยากจะได้ดาบมันมากเลย ดาบมันเท่สุดๆเลย เหมาะกับมือใหม่มาก ดีกว่าด้วยซ้ำ ดีกว่าดาบบางอันของ มือโปรหรือมือโหดๆด้วย เราก็เลยไปดูซะหน่อย แล้วก็เข้ามาเลย รีบใช้ skill ฆ่ามันเสร็จปุ๊บครั้งแรกก็ไม่ได้ drop อะไร โอเคเรามาดูครั้งที่2กันดีกว่า รอบอสมันเกิดสักพัก และในที่สุดเราก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยๆ แต่เราก็ยังไม่ได้ดาบเลย เอาง่ายๆคือฆ่ามาประมาณ 5 6 7 ตัวแล้วนะเนี่ย มันยังไม่ drop อีกเหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ให้อยู่ดีๆก็มีคนมาขอ ally เอ้ยไม่ใช่สิ เขาเรียกว่า trade แต่น้องบัมมี่นั้นก็ไม่รู้ว่าจะ trade อะไรให้เขาดี เพราะเรามีแต่ของเกลือๆทั้งนั้น แล้วก็คิดอยากจะไปดูหลังแมนชั่นซะหน่อย แต่อยู่ดีๆ แล้วก็ไปเจองูที่เหมือนกับหลุมศพมากกว่าสีเขียวด้วย เขาบอกให้เรานั้นไปหา fried chicken หรือว่าไก่ทอด แล้วเราก็ไปเจอจุดแรกเลย อยู่บนแมนชั่น เราจะเรียกมันว่าแมนชั่นแล้วกันนะทุกคน แล้วก็จุดที่สองมาดูตรงนี้ตรงนั้น แต่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแป๊บแป๊บแป๊บนะ เหมือนเราจะเจอ นี่ไง ไก่ทอดชิ้นที่สอง แล้วเราก็เลยเดินเข้ามาดูใน เอาง่ายๆคือเรียกกันมันว่าหอพักดีกว่า เรามาดูแต่เราก็ยังไม่เจอ ก็เลยมาดูอีกหลังนึงแล้วก็เจอเลย แต่ด้วยความที่เราแวะมาแล้ว โอเคงั้นมาแบบอุดหนุนหน่อยละกัน แล้วมันก็มีผลบราคิโอหรือว่าผลแบบเขาเรียกว่าผลไดโนเสาร์สินะ แล้วก็มาดูต่อไป เฮ้ย นี่มันผลแมมมอสขายด้วยนะเนี่ย โคตรเท่เลย น่าจะเป็นผลที่ FC เขาใช้กันนะเนี่ย โคตรเท่ แล้วก็ปฏิบัติการฆ่าจิตเตอร์ เพื่อเอาจิตเตอร์เอาง่ายๆก็คือดาบของสโมเกอร์ แต่เราก็ยังไม่ได้สักทีฆ่าไปประมาณ 15-16 ตัวแล้วก็ยังไม่ได้สักทีเลย ก็เลยบอก FC ทุกคนว่ากลับไปฟาร์มต่อดีกว่า เราจะได้รีบไปเกาะอื่นกันต่อเลย โอเค FC ตามมา แล้วเราก็ได้มุ่งหน้ากลับไปเกาะเดิม กลับมาเสร็จปุ๊บ FC พร้อมกับเปลี่ยนชุดใหม่ เหมือนจะเป็นโฟคิงนะเนี่ย น้องบัมมี่ยังไม่เคยดูเลย เห็นแต่ teaser แล้วก็ตัดมาอีกที แล้วเลเวล399 แบบไวมากเลย เหมือนตัดต่อ ซึ่งก็มี FC บางคนที่ได้มาช่วยอยู่ข้างๆ อะไรก็คือคนนี้ยังไงล่ะ แล้วเราก็ได้ปฏิบัติการฆ่า แถมเขายังมีผลแก๊สเหมือนน้องบอมบี้นั่นเลย แต่นี่ก็คือผลแก๊สไม่ใช่ผล smoke และต่อมา FC เขาก็บอกให้ตามมา เพราะว่าเราจะพาไปเกาะใหม่หรือเขานี่แหละ พอเขาจะพาไปเกาะใหม่มันเหมือนจะเป็นเกาะนั้น และก็น่าเสียดายที่มันไม่ใช่เกาะทะเลทราย เพราะอยากจะไปแล้ว นี่มันมีแต่อากาศหนาวๆทั้งนั้นเลย ซึ่งเราก็ได้มองมาแล้วเหมือนเห็นชอปเปอร์ด้วย มันอยู่ตรงนั้น และพอเข้ามาก็มีพายุหิมะเยอะเลย และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องมัมมี่กันด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเราก็ต้องมารับ quest กับไอคนนี้เลย แล้วก็ปฏิบัติการฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เจออีกคน FC นะ